ตอนที่สิบเก้า คู่มั่น ฟางจ้านสงสัยในบางสิ่งที่ทำเสร็จเร็วมากแต่ชิงเหอมักจะลึกลับอยู่เสมอและแม้ว่าเขาจะถามเขาก็ไม่สามารถถามผลลัพธ์ใดๆได้ ดังนั้นเขาควรเงียบไว้จะดีกว่า เขาตัดสินใจ เขาถ่ายรูปอัลบั้มแล้วส่งไปให้ชิงเหอดูสิรสชาติอันต้องการของแม่ฉัน ภาพถ่ายที่ชัดเจนปรากฏบนหน้าป๊อปอัพของสถานีข้อมูลเจ้าของภาพยืนอยู่กลางทะเลดอกไม้สีม่วงสวมกระโปรงลายดอกไม้สีขาวซีดขาขาวเรียวตรงหญิงสาวสวมหมวกฟางและถือดอกเดซี่ช่อเล็กๆปรากฏรอยยิ้มท่ามกลางแสงแดดสดใส นี่คือลักษณะของฟางจ้าน ฟางจ้านยืนอยู่ในห้องเย็นที่มีแสงสว่างดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ภาพถ่ายในทันทีเห็นได้ชัดว่าเขาแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงแต่ก็แปลกที่หัวใจของเขาดูเหมือนไม่มีความรู้สึกไม่เชื่อฟังอาจจะในหลายกรณีจินตนาการของฟางจ้านที่คลุมเครือในใจของเขาควรมีลักษณะที่สะอาดสะอ้านซึ่งเขาสามารถหัวเราะได้โดยไม่ต้องถูกแสงแดด ฟางจ้านพูดอย่างกังวลว่ามันไม่รู้สึกแปลกเหรอ พอส่งออกไปก็เสียใจนิดหน่อยก็กลัวจะโดนหัวเราะเยาะ ฟางจ้านนั่งบนเก้าอี้ยกถือโทรศัพท์มือถือและปัดข้อความขึ้นและรู้สึกใจหายเล็กน้อยขณะที่เขากำลังศึกษาว่าเขาจะถอนข้อความได้หรือไม่ ติ๊ง โทรศัพท์สั่น ชิงเหอบอกเขาอย่างตรงไปตรงมา ไม่แต่ เด็กชายเหลือบมองผิวสีขาวแล้วรีบเดินจากไปดวงตาของเขาเข้มขึ้นเล็กน้อยเขาพิมพ์และบอกเขาว่า สวมกระโปรงให้น้อยลงในอนาคต ฟางจ้านดูข้อความบนโทรศัพท์อย่างตกตะลึงและถึงกับจับมือเขาถือโทรศัพท์เล็กน้อย ใครชอบใส่กระโปรงบ้าง เขาไม่มีงานอดิเรกที่แย่ขนาดนั้นนะ ชิวเหอมองไปที่เสียงคำรามที่ฟางจ้านส่งให้เขาบนหน้าจอข้อมูลและมุมริมฝีปากของเขาก็เม้มเข้าหากัน มีพลังวิเศษเสมอในการพูดคุยกับบุคคลนี้ทำให้เขารู้สึกดี กำลังจะตอบฟางจ้านก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลและสุหลินที่เข้ามาก็โค้งคำนับและทำความเคารพ ฟาบาทคุณซวนจือโปรดเข้าเฝ้าองค์ชาย ชิวเหอขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวเธอมาที่นี่ทำไม คุณซวนจือบอกจะมาเยี่ยมองค์ชายซุนหลินก้มศีรษะและพูดด้วยความเคารพ แม่ของเธอและนางสนมหลานชี้ให้เห็นสัญญาการแต่งงานด้วยวาจาสำหรับคุณกับเธอและเธอก็ถือเป็นคู่มั่นขององค์ชาย ชิวเหอกล่าวให้เธอเข้ามาเถอะ ซุนหลินค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเธอสงบมากและเธอไม่สามารถพูดได้ว่าเมื่อเข้ามาเธอเห็นฝ่าพระบาทยิ้มให้กับรูปเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคงจะถูกฆ่าได้ง่าย ภายนอกวัด ส่วนจือสวมกระโปรงสีเหลืองมีเปียสองข้างถักด้วยผมสีทองใบหน้าเมล็ดแตงโมแหลมดูมีน้ำมากเวลาเดินก็ดูหรูหราและเบามันสวยงามมากนี่คือลักษณะของเจ้าของพลังแห่งลมพลังเหนือธรรมชาติชนิดหนึ่งที่สาวๆหลายคนอยากมีจึงดูเป็นนางฟ้ามาก ติ๊ง ประตูอัตโนมัติเปิดออก หลังจากที่ซวนจือเข้าไปในประตูสิ่งแรกที่เขาเห็นคือเด็กชายยืนอยู่หน้าคลังอาวุธเขาสวมชุดเครื่องแบบสีดำและยืนสูงและเพรียวบางเขากำลังเล่นเครื่องดนตรีเล็กๆในมืออันเรียวยาวของเขาเขาก้มศีรษะลงเผยให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งใบหน้าหล่อมากแสงสีขาวที่ด้านข้างตกลงบนร่างกายของเขา และอารมณ์ของเขาก็เย็นชาและมีเกียรติมากขึ้นคนแบบนี้คู่ควรกับคู่รักในฝันของสาวแลนสตาร์ลูกครึ่งไม่ว่าเขาจะเห็นมันกี่ครั้งซวนจือก็จะตื่นเต้นมาก เธอยืนอยู่ไม่ไกลก็กระซิบแผ่วเบาว่าฝ่าบาท ชิงเหอหันมามองเธอเล็กน้อยและด้วยเหตุนี้ใบหน้าที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของเด็กชายจึงปรากฏขึ้นต่อหน้าซวนจือ โดยมีรอยแผลเป็นสีแดงปกคลุมไปครึ่งหนึ่งของใบหน้าทำให้ใบหน้าที่หล่อเหลาแต่เดิมดูน่ากลัวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มดวงตาสีดำไร้ความรู้สึกทั้งสองข้างฝ่ายนั้นเพียงพอที่จะทำให้หัวใจของผู้คนตกใจ และแม้แต่ซวนจือที่เตรียมใจไว้ก็ตกตะลึง คุณ ซวนจือยังคงควบคุมการแสดงออกของเธอไม่ได้และชิงเหอก็มองเห็นการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจทั้งหมดของเธอ ชิงเหออ้าปากค้างโดยไม่รู้ตัวมีอะไรผิดปกติกับคุณซวนจือหรือเปล่า เสียงชายที่ต่ำและไพเราะดึงซวนจือกลับมาจากความประหลาดใจเธอเม้มริมฝีปาก ฉันได้ยินมาว่าฝ่าบาททรงประชวรแล้วแน่นอนฉันต้องมาพบเธอ ท้ายที่สุดเราเรามีความสัมพันธ์กันฉันใส่ใจและควรจะเป็น ตลกดีที่ดูแลกันมานานขนาดนี้ ชิงเหอเลิกคิ้วแล้วถามเงียบๆฉันไหน หัวใจของซวนจือดูเหมือนจะถูกแทง นี่เป็นเรื่องที่น่าขันเกินไปเดิมทีเมื่อเธอได้ยินว่าเธอมีเรื่องมั่นกับชิงเหอเธอก็ตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับทุกวันครั้งหนึ่งนางแอบเข้าไปเฝ้าพระองค์ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีผู้ติดตามชิงเหอจำนวนมากแต่ฝ่าบาททรงอยู่คนเดียวอยู่เสมอและบางครั้งเมื่อเขาเผชิญหน้า เขาก็เย็นชาอยู่เสมอราวกับว่าไม่มีใครสามารถเดินเข้าไปได้ แต่ แต่เธอคิดว่าพระองค์ท่านทรงหล่อมาก ไม่มีใครไม่อยากแต่งงานกับชิวเหอชายผู้เป็นคนดีและมีแรงบันดาลใจและครอบครัวของเขาดูเหมือนหนึ่งในล้าน และชายคนนี้ก็กลายเป็นคู่หมั้นของเธอ แต่ในขณะที่เธอยังคงจมอยู่ในความฝันเรือรบชิวเหอกำลังโดยสารอยู่ก็ประสบอุบัติเหตุ ครอบครัวบอกเธอว่ารูปร่างหน้าตาของเขาพังทลายลงพลังของเขาหายไปและเขามีชีวิตอยู่ไม่ถึงสี่ปีด้วยซ้ำแม่ของเธอเริ่มร้องไห้ถ้าเธออยากอยู่กับชิงเหอหากเธอต้องการแต่งงานอีกครั้งชีวิตของเธอก็จะจบลง และครอบครัวที่เหลือจะเริ่มมองเธอด้วยสายตาที่แปลกประหลาด ส่วนจือรู้สึกหดหู่และพูดว่าเราเคยสัญญาแต่งงานกันมาก่อนวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสัญญาแต่งงานกับฝ่าบาท ถ้าคุณส่วนจือกำลังพูดถึงสัญญาการแต่งงานชิงเหอวางส่วนประกอบทางกลไกไว้ในมือของเขากลับบนโต๊ะอย่างฉุนเฉียวทั้งหมดเป็นเรื่องตลกที่แม่ของเขาทำขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วและนับไม่ได้ ส่วนจือตัวแข็งอยู่กับที่อะไรอะไรนะ ทำไมเธอไม่พูดก่อน ในสถานการณ์เช่นนี้ชิงเหอก็ไม่ต่างที่จะคิดดูถูกเธอเหรอ ชิงเหออยู่ห่างจากเธอเล็กน้อยและเด็กชายก็พูดอย่างเย็นชาว่า คุณซวนจือมีภูมิหลังทางครอบครัวที่ดีและจะมีการแต่งงานที่ดีกว่ารออยู่ในอนาคตอย่างแน่นอน ซวนจือเข้าใจทุกคำพูดแต่ดวงตาของเธอแดงก่ำอย่างอธิบายไม่ได้ และเห็นได้ชัดว่าเธอมาที่นี่เพื่อหย่าร้างแต่ในขณะนี้เธอไม่เต็มใจที่จะออกมาจากใจไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงยังพูดว่าฝ่าบาทพระองค์ทรงชอบฉันไหม อากาศเงียบไปครู่หนึ่ง ชิงเหอตอบอย่างว่างเปล่าคุณซวนจือเราไม่ได้เจอกันมาสองสามครั้งแล้ว ซวนจือกล่าวทันทีว่าฝ่าบาททรงจำไม่ได้อันที่จริงเราเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วแต่ คำพูดที่ยังพูดไม่จบของเธอติดอยู่ในดวงตาที่ไร้ความรู้สึกของชิงเหอ ความคิดทั้งหมดหลั่งไหลเข้ามาในหัวใจของเธอและในที่สุดซวนจือก็หัวเราะด้วยความโล่งใจ เท่านั้นไม่มีฉันในสายพระเนตรของพระองค์ บางทีนี่อาจเป็นชิงเหอแม้ว่าเขาจะลำบากแม้ว่าเขาจะไม่มีอะไรเลยแต่ความภาคภูมิใจและอารมณ์ของชายหนุ่มก็จะไม่ลดลงเป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงเป็นทายาทที่ดีที่สุดของจักรพรรดิที่จริงแล้วนี่เป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยวัยรุ่นที่เธอชื่นชมจะไม่ล้มลงแต่จะยังคงส่องแสงอยู่ แต่เธอก็ยังคงไม่เต็มใจ เมื่อใกล้เข้ามาซวนจือยังคงหันไปมองชิงเหอและในที่สุดก็เปิดริมฝีปากของเขาฉันขอถามคำถามฝ่าบาทได้ไหม ชิงเหอคุณถาม ในดวงใจของฝ่าบาทมีใครที่พระองค์ทรงชอบบ้างไหม เธอถาม จบตอนที่สิบเก้า ตอนที่ยี่สิบ บาดแผล ห้องผ่าตัดเครื่องยนต์เงียบไปครู่หนึ่ง แล้ว ชิงเหอตอบว่าไม่ ส่วนจือไม่ได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากได้รับคำตอบนี้เพราะเธอจ้องมองไปที่ชิงเหออย่างสุดหัวใจ ดังนั้นเมื่อคำถามนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเธอสาบานว่าชิงเหอจะหยุดและลังเลแม้ว่าจะเป็นเพียงตอนนั้นก็ตามขณะนั้นมันก็ยังคงอยู่ มีคนเดินเข้ามาในหัวใจของเขาแล้ว คนแบบไหนที่ทำได้แต่เธอทำไม่ได้ ส่วนจือกล่าวว่าข้าขอถามเพิ่มเติมได้ฝ่าบาททรงชอบคนแบบไหน ชิงเหอยืนอยู่หน้าเวทีจักรกลโดยไม่แสดงสีหน้าคุณส่วนจือเขาพูดแล้วหัวเราะฉันต้องมีคุณสมบัติอะไรถึงจะรักคนที่มีร่างกายพังเหมือนฉัน ดังนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ไม่อยากถ่วงเวลาคนอื่นเหรอ ส่วนจือโกรธเล็กน้อยฝ่าบาทยังรู้จักตัวเองอยู่ ฝ่าบาทมีพระประสงค์จะทรงช่วยข้าพเจ้าแต่งงานกับพี่ของเจ้าชาย ส่วนจือกัดฟันอย่างลับๆแล้วพูดตะคอกถ้าฉันแต่งงานกับเจ้าชายองค์โตฉันอาจจะเป็นราชินีในอนาคตและเป็นพี่สะใภ้ของคุณในอนาคต ชิงเหอกล่าวอย่างเงียบๆขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนจือกล่าวคุณ เธอเศร้ามาก ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันเศร้ามากหัวใจของฉันอบอ้าวและหายใจไม่ออกเจ็บและเจ็บปวด หญิงคนโตผู้เอาแต่ใจเงยหน้าขึ้นสูงราวกับกำลังพยายามหาที่สำหรับตัวเองแล้วพูดอย่างโกรธว่า เป็นสัญญาสมรสที่ฉันกำลังจะสลายไปพร้อมกับฝ่าบาทใบหน้าของเขาเสียโฉมและสูญเสียไปแล้วพลังเหนือธรรมชาติของเขาคุณไม่คู่ควรกับฉัน อันที่จริงเมื่อเธอพูดเธอก็เสียใจมาก แต่เมื่อเขาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มชิงเหอก็พบกับดวงตาที่สงบอย่างน่าประหลาดใจชายหนุ่มพยักหน้าอย่างไม่แยแสและเปิดริมฝีปาก ฉันหวังว่าคุณซวนจือจะมีอนาคตที่สดใส ทันใดนั้นน้ำตาของซวนจือก็ไหลลงมาจากแก้มของเธอ ความรู้สึกไม่รักแล้วก็เหมือนคนถูกทิ้งให้ร้าง ในขณะนี้เธอรู้ว่าความเยาว์วัยของเธอสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วจากนี้ไปเธอและฝ่าบาทจะเป็นสองคนที่สัญจรไปมา ลานบ้านของฟางจ้าน ฟางจ้านเหยียบบันไดเลื่อนเพื่อหยิบยาให้ป้าหลี่ในร้านขายยาเล็กๆและกระโดดขึ้นลงมองหาสมุนไพร เสียงลมที่ประตูลานบ้านดังขึ้นด้านนอกฟางจ้านมองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นชายที่คุ้นเคยแต่ค่อนข้างแปลกหน้ารูปนั่นไม่ใช่พี่ชายของเขาเหรอ ที่ประตูมีวัยรุ่นผมดำถือกระเป๋าเดินทางเดินเข้ามาดื่มน้ำใต้เถาวัลย์ ฟางจ้านวิ่งเหยาะๆลงบันไดแล้วตะโกนด้วยความดีใจพี่ชาย คนที่ดื่มน้ำเริ่มตัวแข็งหันศีรษะและมองไปที่ร่างที่วิ่งไปที่ร้านขายยาใบหน้าของเขาค่อยๆจริงจัง และเมื่อฟางจ้านกำลังจะเข้าใกล้เขาก็แทบจะสำลักน้ำ เมื่อฟางจ้านเดินเข้ามาหาสิ่งที่เขาพบคือสายตาที่ไม่น่าเชื่อของพี่ชายของเขาคุณมาที่นี่ทำไม พ่อส่งผมมาที่นี่ ทำไมเขาไม่บอกตอนฉันโทรหาเขาการแสดงออกของพี่เขาเปลี่ยนไปเขาไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่ความเย็นกลับแย่ลงไปอีกเขาสาปแช่งและกำลังจะเรียกพ่อกลับมา ฟางจ้านสูญเสียเล็กน้อยพี่ชาย เมื่อพี่ชายหันกลับมาโดยสิ้นเชิงเขาสามารถเห็นรอยแผลเป็นที่ชัดเจนบนคอและคอของชายหนุ่มได้อย่างสมบูรณ์ ต่างจากฟางจ้านที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาเหมือนตุ๊กตากระเบื้องสีขาว ฟางจ้านซึ่งเป็นน้องชายกลับไม่โชคดีนักเมื่อพ่อแม่ของเธอพาฟางจ้านไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาพี่ชายซึ่งอยู่คนเดียวกับพี่เลี้ยงของเขาไม่ค่อยได้กลิ้งลงบันไดมากนักจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้แผ่ขยายจากคางไปจนถึงกระดูกไหปลาร้าซึ่งเป็นรอยสีเทาเข้มขนาดใหญ่มากกระจายอย่างหนาแน่นน่ากลัวเท่ากับกิ่งไม้ที่ตายแล้ว ฟางจ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและจ้องมองที่พี่ชายของเขามันน่ารำคาญจริงๆอย่าตามฉันมา ฟางจ้านรีบหยุดโดยอยู่ห่างจากพี่ชายของเขาเพียงไม่กี่ก้าวและยืนอย่างระมัดระวัง พี่ชายซึ่งอยู่ไม่ไกลกำลังโทรหาพ่อของฟางจ้านและดูเหมือนว่าจะมีการทะเลาะกันบ้าง อาจเป็นเพราะเขาไม่ได้บอกเขาว่าน้องชายของเขาอยู่ที่นั่นล่วงหน้าและจะพาเขากลับมาได้อย่างไร ในลานบ้านฟางจ้านนั่งยองๆข้างบ่อน้ำกำลังล้างผัก ฟางจ้านเดินกลับไปที่ร้านปลูกไม้เลื้อยเพื่อทักทายตัวเองก่อนที่จะหันหลังกลับ เขาเกือบจะวิ่งเข้าไปหาฟางจ้านเขาหยุดและตำหนิคุณทำอะไรอยู่ข้างหลังฉัน ฟางจ้านถูกชนเข้ากับจมูกของเขาเขาก้มศีรษะลงและปิดจมูกสีแดงแล้วยกแตงกวาขึ้นพี่ชายกินผลไม้ไหม ฟางจ้านเงยหน้าขึ้นและดวงตากลมๆของเขาก็ตรงกับเขาอย่างเต็มที่เนื่องจากระยะทางเขาจึงสามารถมองดูพี่ชายของเขาได้อย่างชัดเจนสายตาของเขาตกลงไปที่รอยแผลเป็น ที่น่ากลัวซึ่งเห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษและเขาก็หยุดครู่หนึ่ง ดวงตาของฟางจ้านมืดลงและเขาก็หันหน้าหนีเพื่อป้องกันไม่ให้เขามองเห็น คุณสมควรได้รับมันเมื่อคุณชนเข้ากับมันใครทำให้คุณเดินโดยไม่มีสายตาล่ะ ฟางจ้านถือแตงกวาตามเขาไปและพูดเบาๆว่าคุณหิวไหมแตงกวาที่ป้าหลี่ให้มานั้นหวานมากควรมีอาหารอยู่ในครัวฉันจะเอามันไปให้คุณ พี่ชายรู้สึกรำคาญมากอ้วนฉันจะไปแล้ว เมื่อเด็กอายุหนึ่งขวบและอีกคนพัวพันอยู่ที่นี่ชายชราที่กำลังงีบหลับอยู่ในห้องนั่งเล่นก็ลงไปชั้นล่างในท้ายที่สุดก็ยังคงร้อนแรง และเขาก็รับบริการเครื่องแบบของชายชราผู้ดุร้ายโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ พี่ชายจะไม่จากไปแต่เขาเสริมว่าอย่างไรก็ตามฉันไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกันกับฟางจ้าน ฟางจ้านยืนอยู่ข้างม้านั่งตัวเล็กรู้สึกเสียใจ ชายชราถอนหายใจถ้าหยุดไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ให้ไปที่ห้องบนชั้นสองเพื่อนอนและไปที่ลิ้นชักเพื่อรับกุญแจให้พี่ชายของคุณ แน่นอน ฉันไม่ต้องการเขาฉันรับเอง พี่ชายดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะอยู่กับน้องชายของเขาเลยเขาจึงถือกระเป๋าเป้สะพายหลังและเข้าไปในบ้าน แผ่นหลังของเขาไม่ยอมแพ้ฟางจ้านที่อยู่ด้านหลังนั่งหดหู่บนม้านั่งตัวเล็กถือโทรศัพท์มือถือ เขาไม่สามารถซ่อนความกังวลของเขาได้ตลอดเวลามันช่างน่าสมเพช ไม่มีเพื่อนที่จะแบ่งปันชิงเหอผู้น่าสงสารกลายเป็นถังขยะสำหรับความกังวลของเขา แค่พูดถึงมัน terminal ข้อมูลของชิงเหอก็เกือบจะระเบิด หลังจากนั้นไม่นาน ชิงเหอตอบว่าทำไมเขาถึงเกลียดคุณ ฟางจ้านจับคางของเขาแล้วถอนหายใจเพื่อตอบชิงเหอพ่อของฉันบอกว่าฉันกลับบ้านจากโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาและนอนอยู่ในบ้านในวันนั้น พี่ชายของฉันมาหาฉันที่โรงเรียนเพราะไม่มีใครในครอบครัวบอกฉันพี่เรื่องอุบัติเหตุผมหลับตาพริมเมื่อเห็นคนมีแผลเป็นสาหัสข้างเตียงก็กลัวจนร้องไห้ เมื่อหัวของเขาไม่ตื่นเขาควรจะพูดอะไรบางอย่างที่มากเกินไป หลังจากนั้นพี่ชายปฏิบัติต่อเขาเหมือนคนแปลกหน้าด้วยความเกลียดชังและไม่เคยทำให้เขามีสีหน้าดีเลย ฉันอยากจะขอโทษพี่ชายของฉันแต่เขาไม่อยากคุยกับฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะเข้ากับพี่ชายของฉันได้อย่างไร ดูเหมือนเขาจะเกลียดฉันแล้ว ชุดคำถูกแสดงบน terminal ข้อมูลดวงตาสีเข้มของชิงเหอจ้องลึกและเขาพิงโต๊ะเครื่องจักรที่เย็นเฉียบ นิ้วเรียวของชายหนุ่มเคาะโต๊ะทันทีในความเป็นจริงเขาไม่สนใจจริงๆแม้แต่ส่วนจือก็ตาม เมื่อพูดถึงรูปร่างหน้าตาของเขาต่อหน้าเขาไม่มีระลอกคลื่นในใจแม้แต่น้อย แต่เมื่อฟางจ้านบอกว่าเขากลัวที่จะร้องไห้ด้วยรอยแผลเป็นเช่นนี้เขาก็คิดอย่างอธิบายไม่ถูก เงียบไปครู่หนึ่ง ในที่สุดชิงเหอก็ถามเขาว่าคุณสนใจรอยแผลเป็นเหล่านั้นไหม ผู้คนจะผ่อนคลายและบอกความจริงกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนจะง่ายกว่าเสมอไป ฟางจ้านจับคางคิดอย่างรอบคอบแล้วตอบว่าฉันสนใจ เช่นเดียวกับแอ่งน้ำเย็นที่หยดจากบนลงล่างปลายนิ้วที่แตะของชิงเหอหยุดชั่วคราวและดวงตาที่มืดมนและเงียบสงบของเขามองไปที่คำสั้นๆบนแผงข้อมูลในทันทีและหัวใจของเขาก็ดูเหมือนจะถูกทำให้คมขึ้นด้วยไม้แหลมคมเข็มทิ่มแทงไปสักพัก เขาปิดแผงข้อมูลอย่างเงียบๆแต่ก็ไม่ได้ขยับฝีเท้าเป็นเวลานานเขาเพียงแค่ยืนอย่างเงียบๆราวกับว่าเขากำลังแยกแยะอารมณ์บางอย่างไม่เป็นไรเขายังรู้สึกเศร้าหลังจากห่างหายไปนาน มันตลกที่จะบอกว่าทำไมเขาต้องฝากความหวังไว้ที่คนอื่นด้วยพระองค์ไม่ได้ทรงสอนเรื่องความไม่รู้ธรรมดาธรรมดาหรอกหรือ ทำไมคุณไม่สนใจ ทุกคนใส่ใจกับรอยแผลเป็นที่น่าเกลียดแล้วทำไมต้องให้คนอื่นยอมรับด้วยล่ะ หัวใจของชิงเหอค่อยๆเย็นลงและรอยยิ้มประชดก็ปรากฏที่มุมปากของเขาเมื่อเขาเริ่มออกจากห้องเครื่องข้อมูลก็สั่นครั้งแล้วครั้งเล่า เพียงแค่ดูครั้งสุดท้าย เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นเขาก็คลิกที่แผงข้อความและเห็นฟางจ้านกระซิบทำไมคุณไม่สนใจทุกครั้งที่เห็นแผลเป็นเขาคิดว่าตอนนั้นเขาต้องเจ็บปวดแน่ๆทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ฉันรู้สึกเศร้าฟางจ้านค่อนข้างงุ่มง่ามแต่ก็เดาได้อย่างจริงจังฉันรู้สึกเป็นทุกข์มาก ชิงเหอยืนอยู่บนขอบคอนโซลมือของเด็กชายที่จับโต๊ะเป็นสีขาวเล็กน้อยเนื่องจากแรงของเขาเมื่อดูข้อความจากจอแสดงข้อมูลหัวใจของเขารู้สึกแปลกแปลกแปลกมากแต่ก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์นั้นมีคนจำนวนมากมองเขาด้วยสายตาแปลกๆรังเกียจสงสารและแม้กระทั่งตำหนิไม่มีใครสนใจว่าเขารู้สึกอย่างไรไม่มีใครสนใจว่าเขาเจ็บปวดแค่ไหนสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่สุดรอบตัวเขาคือการประสบปัญหาและเยาะเย้ยเขา มันเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังที่ได้รับบาดเจ็บและทำได้เพียงหามุมไร้คนควบคุมเพื่อเลียบาดแผลเท่านั้นศัตรูตามธรรมชาติของมันกำลังมองหาโอกาสที่จะฆ่าเขาผู้ติดตามดินแดนของเขาสนใจแค่ว่ามันจะแข็งแกร่งขึ้นและใช้ประโยชน์จากมันได้หรือไม่คุณค่าและหน้าที่ไม่เช่นนั้นคุณจะถูกละทิ้งหย่าร้างและทอดทิ้ง และในขณะนี้ อย่างไรก็ตามมีสัตว์ตัวน้อยไร้เดียงสาและโง่เขลาวิ่งเข้ามาหาเขาและถามด้วยความเป็นห่วงว่าบาดแผลของมันเจ็บปวดหรือไม่ ความรู้สึกนี้มันน่าทึ่งจริงๆ จบตอนที่ยี่สิบ